เทียบ UGREEN สาม รุ่น ทรงแบบหนีบหู ตัวไหนดีมาดูกันครับ ด้านฟังเพลงถ้าชอบเสียงแน่น ๆ ไปรุ่น เอส สาม เลยครับ ถ้าชอบเสียงใสหน่อยก็ต้องไปตัว เอส ห้า เลย ถ้าชอบเสียงดีรวมๆเนี่ยต้องไป Clipbuds Magic ครับ ส่วนใครชอบดูหนังเนี่ยต้องไปตัว Clipbuds Magic เลย เพราะตัวนี้เป็นรุ่นเดียวที่มีโหมดดูหนังมาให้ ด้านเล่นเกมส่วนตัว SUNJI ชอบ เอส สาม จริงๆมันมี game mode ทุกรุ่นเลยนะ แต่รู้สึกว่าตัวนี้มันเสียงแน่นดี ด้านคุยโทรศัพท์จากที่ลองเนี่ย SUNJI ให้ตัว เอส ห้า ครับ ตัวนี้จะเหมือนเสียงไมค์ดังสุดเลย และไฮไลท์คือตัว Clipbuds Magic เนี่ยฟังก์ชันจะเยอะสุด มีจอ touch ควบคุมทุกอย่างได้บนจอเลย สอง รุ่นนี้จะต่อแอปได้นะครับ แต่ เอส สาม จะต่อแอปไม่ได้นะ เอส ห้า จะปรับเสียง อี คิว ได้ เชื่อมต่อพร้อมกันได้ สอง เครื่องครับ ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่จะมีโหมดดูหนังเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีจอ touch มาให้แบบนี้เลย สรุปนะครับ ใครสายประหยัดงบเน้นฟังเพลงเล่นเกมเสียงแน่นเป็นหลักเลยเนี่ยไป UGREEN เอส สาม เลย แต่ถ้าอยากต่อแอปได้เสียงใสขึ้นใช้โทรคุยโทรศัพท์ด้วยเนี่ยต้องอัพมา เอส ห้า ครับ แต่ถ้าใครชอบดูหนังฟังก์ชันครบๆไปเลยเนี่ยก็ต้องมาตัวนี้เลย Clipbuds Magic กดเลือกในตะกร้าดูนะครับจัดไป